สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล คงเขียวครับ รหัส 5511110436 ครับ จะมาท่องสูตรอนุพันธ์ของฟังก์ชันครับ อนุพันธ์ของผลบวกเท่ากับผลบวกของอนุพันธ์ อนุพันธ์ของผลต่างเท่ากับผลต่างของอนุพันธ์ ดิฟค่าคงที่คูณฟังก์ชัน เท่ากับค่าคงที่คูณดิฟฟังก์ชัน อนุพันธ์ของผลคูณ เท่ากับหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า อนุพันธ์ของ ยัง อนุพันธ์ของผลหาร เท่ากับล่างดิฟบน ลบบนดิฟล่าง ทั้งหมดหารด้วยล่างกำลังสอง ดิฟค่าคงที่เท่ากับศูนย์ ดิฟ x เทียบ x เท่ากับหนึ่ง ดิฟ x กำลัง n เทียบ x เท่ากับ n x กำลัง n ลบหนึ่ง ดิฟ u กำลัง n เทียบ x เท่ากับ n u กำลัง n ลบหนึ่ง ดิฟ u เทียบ x ดิฟ c x เทียบ x เท่ากับ c ดิฟ c x กำลัง n เทียบ x เท่ากับ cn x กำลัง n ลบหนึ่ง ดิฟไซน์เซตาเทียบเซตาเท่ากับคอสเซตา ดิฟแทนเซตาเทียบเซตาเท่ากับเซกกำลังสองเซตา ดิฟเซกเซตาเทียบเซตาเท่ากับเซกเซตาแทนเซตา ดิฟคอสเซตาเทียบเซตาเท่ากับลบไซน์เซตา ดิฟคอตเซตาเทียบเซตาเท่ากับลบโคเซกกำลังสองเซตา ดิฟโคเซกเซตาเทียบเซตาเท่ากับลบโคเซกเซตาคอตเซตา ดิฟไซน์ยูเทียบเซตาเท่ากับคอสยูดิฟยูเทียบเซตา ดิฟแทนยูเทียบเซตาเท่ากับเซกกำลังสอง ยูดิฟยูเทียบเซตา
ดิฟเซกยูเทียบเซต้าเท่ากับเซกยูแทนยูดิฟยูเทียบเซต้า ดิฟคอสยูเทียบเซต้าเท่ากับลบไซน์ยูดิฟยูเทียบเซต้า ดิฟคอตยูเทียบเซต้าเท่ากับลบโคเซกกำลังสอง ยูดิฟยูเทียบเซต้า ดิฟโคเซกยู เทียบเซต้าเท่ากับลบโคเซกยูคอตยูดิฟยูเทียบเซต้า ดิฟเอกำลังเอ็กซ์เทียบเอ็กซ์เท่ากับเอกำลังเอ็กซ์ลอนเอ ดิฟเอกำลังยูเทียบเอ็กซ์เท่ากับ เอกำลังยูลอนเอ ดิฟยูเทียบเอ็กซ์ ดิฟอีกำลังเอ็กซ์เทียบเอ็กซ์เท่ากับอีกำลังเอ็กซ์ ดิฟ e กำลัง u เทียบ x เท่ากับ e กำลัง u ดิฟ u เทียบ x ดิฟลอน x เทียบ x เท่ากับ1ส่วน x ดิฟลอน u เทียบ x เท่ากับ1ส่วน u ดิฟ u เทียบ x ดิฟไซน์เซตาเทียบเซตาเท่ากับคอสเซตา ดิฟคอสเซตาเทียบเซตาเท่ากับลบไซน์เซตา ดิฟ e กำลัง x เทียบ x เท่ากับ e กำลัง x ดิฟไซน์เคเซตาเทียบเซตา เท่ากับ เคคอสเคเซตา ดิฟคอสเคเซตาเทียบเซตาเท่ากับลบเค ไซน์เคเซตา ดิฟ e กำลังเคเอ็กซ์เทียบ x เท่ากับเค e กำลังเคเอ็กซ์
ครับ จบแล้วครับสูตรของฟังก์ชันครับ ขอบคุณครับ